ละครสั้นเรื่อง ฉันอยากได้ชุดสวยไปรับชมกันเลยค่ะ โอ้โห ดูสิ ชุดสวยมาจากประเทศ ญี่ปุ่นประเทศจีนเยอะแยะเลยอ่ะ มีแต่ชุดน่ารักน่ารัก ชุดเนี้ยก็น่ารัก ชุดนี้ก็น่ารัก น่ารักไปหมดเลย ถ้าอย่างนั้นเขาบอกว่าถ้าสั่งอ่ะ ราคาถูกส่งเร็วทันใจ กดสั่งเลยดีกว่า เขาบอกว่ารอ1 ชั่วโมงถึง โอเค1 ชั่วโมงก็1 ชั่วโมง ถ้างั้นแล้วก็ ไปนั่งรอแป๊บหนึ่งดีกว่า ฉันจะมีชุดสวยๆใส่แล้ว อ้าวพี่ ทำไมวันนี้หนูเห็นพี่ยิ้มตั้งแต่เช้าเลยอะ อ๋อ พอดีว่า พี่อะสั่งชุดสวยๆไปชุดหนึ่งอะ พี่สั่งมาให้พวกเราหรือเปล่าครับ เปล่าจ้ะ สั่งมาให้ตัวเองจ้ะ อ้าว ก็นึกว่าสั่งให้พวกเรา <laughs> ชุดมันก็สวยอยู่นะ มาตั้งแต่จีนกับญี่ปุ่นเลย น่ารักก็น่ารัก น่ารักเหรอ ถ้าอย่างนั้นรอเสียงกระดิ่งดังก่อนนะ
ติ้งตอง ติ้งตอง
โอ้โห ของมาแล้วแน่ๆเลย ไปดูข้างนอกก่อนดีกว่า อุ้ย เฮ้ย สวยอะ สวยมาก สวยแบบสวยๆจริงๆเลย เขาบอกว่านะ มี5 ชุดหรือเปล่า นั่นแหละ เดี๋ยวเขาจะเอา GPS มาให้ ว่าแต่ใส่ยังไงอะทุกคน คือชุดมันอัปเดตใหม่ทั้งที่อะเนาะทุกคน ก็ต้องมาลองใส่กัน อันดับแรกนะทุกคนให้เราเปลี่ยนชุดเป็นชุดว่ายน้ำนะ เอาเป็นชุดนี้นะ แล้วหลังจากนั้นนะคะทุกคนก็ เปลี่ยนสีกันนะคะโดยการนะคะ กดที่ ตรงสองตรงเนี้ย ตรงไหนก็ได้อะ ถ้างั้นเราเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันทุกคน เอาสีเทานะ โอเค ไป เราก็จะไปลองกัน ว่าชุดแบบว่ามันจะอ่านหรือเปล่า มันก็พอเรากดแบบนี้มันก็จะนั่งนะ ให้เราเข้ามาที่ตรงนี้นะคะ ก็กด ตรง นี่เลย ตรงนี้ แล้วต่อไปนะคะ ก็ กดตรงปุ่ม ปุ่มแป๊บหนึ่ง ปุ่มเนี่ย จนถึงตัวเลขอะจนตัวเลขตรงเนี้ย ทุกคนมันถึง12กดไปเลย กดไป อุ้ย ชุดสวยสมจริงมาก เลิศมาก เลิศสแลนแตนมาก <laughs> ไป ว่าแต่ชุดที่สองจะมาตอนไหนเนาะ รอดีกว่า เข้าไปรอในบ้าน ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า อายเขามาหาใส่ชุดแบบนี้ อะไร อ้าว นี่น้องๆ น้องๆต้องไปกับพี่นะ เพราะว่าพี่จะไปดูชุดตัวเองมันอยู่ไกลมากเลยนะ ไปด้วยกับพี่นะ ก็ได้ค่ะ ก็ได้ครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูชุดกันดีกว่า เฮ้ย ไม่รู้ว่าชุดครั้งนี้จะสวยขนาดไหนอะทุกคน อ่ะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ไปกันเลย ทุกคน มันอยู่ไกลอยู่นะทุกคน ไป ไปถ้างั้นก็ไปเดินตามเส้นทางนี้กันเถอะ อ้าวอ้าวอ้าว ทุกคน ไม่รู้ว่าลุ้นว่าจะสวยแค่ไหน แหมพี่ ถ้าพี่จะว้าวขนาดนี้นะ แฟนคลับเขาจะอยากได้ด้วยนะ เอ้า พูดให้เขาอยากได้ใช่ไหมเนี่ย จะให้ตรงไปยังไงเอ่ย อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว มันต้องลอดอุโมงค์นี้เข้าไปใช่ปะ อ่ะ ไป เอ้ย ผีพรม เออ ทุกคน เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวเรามาทำภารกิจล่าผีพรมนะ วันนี้ทำไม่ได้ ไปกันเลย เออ อุ๊ย เอ้า เดี๋ยว เขาให้เลี้ยวอะไรกันแน่วะ มันอยู่ไหนอะทุกคน ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ตรงทางนี้สิถึงจะใช่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เรานี่มันไม่รู้อะไรเลยนะเนี่ย แหมพี่ ถ้าพี่จะบ่นขนาดนี้นะ พี่จะเอาไหมชุดนั้นอะ เอาอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบอะไรนะ เขาเขียนมาห้าชุดอะ แต่ไม่รู้ว่าชุดมันสวยหรือไม่สวยนะ แหมพี่ ถ้ามันไม่สวยเขาจะมาขายทำไมล่ะ แหม <coughs> ก็มันไม่แน่ใจนี่นะ ไป เดี๋ยว ตกลงมาทางไหนกันแน่วะ ไปใหม่สิ ทำไมมันขัดอย่างนี้วะ ไปตั้งหลักใหม่หน้าอุโมงค์ดีกว่า ชุดต้องอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้แน่ๆเลย เพราะคฤหาสน์หลังเนี้ย มันต้องมีอะไรที่สวยๆงามๆหรือความลับซ่อนอยู่แน่ๆ ไปทุกคน ไปดูกัน อุ้ย นั่นไง ทุกคน เฮ้ย คือมันรัสแลนแตนมาก โอ้โห สวยมากเลยอะ ชุดเซเลอร์มูน ตาเหล่ไหมไม่รู้ <laughs> ตาเหล่หรือเปล่าไม่รู้ แต่รู้แค่มันเป็นชุดเซเลอร์มูนนะจ๊ะ อ้าว ก็ทำเหมือนเดิมเลย อ้าว น้องสองคนรออยู่ตรงนี้นะ ไม่รู้วันนี้ทำละครสั้นหรือมาอัปเดตให้ทุกคนดูก็ไม่รู้ ทำตามนั้น แต่ขออนุญาตสต็อปนะคะ เพราะว่ากลัวทุกคนรำคาญ ทุกคน ซึ่งชุดเนี่ย เป็นชุดว่ายน้ำนะจ๊ะ สีขาว ทำเหมือนเดิมเลย กดนั่งไป อ้าว กดไม่ได้อะ ปุ่มอยู่ไหนวะ โอเคนะ แล้วก็กดไปเลย นี่ ท่าไหนอะ ท่านี้ปะ หาก่อนนะไม่ท่าไหน นี่ ทุกคน เป็นไง รสแลนแตนไหม รู้สึกว่ามันสวย มันรัด มันแบบ เฮ้ย ยังไงวะ ทำไมวันนี้มันชุดสวยมากเลยอะทุกคน น้องว่าไหม แต่พวกเราไม่ได้นี่สิ เฮ้เฮ้ เฮ้ย คืออย่างหนึ่งมันแบบ รู้สึกเหมือนว่ามันเหมือนจริงมากเลยอะ ถ้ามันขยับได้คงจะดีอะเนาะ น้องๆ เราไป GPS ต่อไปกันเถอะ อ้าว ตามพี่มาสิ ไม่รู้อยู่ไกลไหม ไป ถ้างั้นเราไปกันดีกว่า ไม่รู้นะทุกคนไป ว่ามันจะถึงเมื่อไหร่ แต่ขออนุญาตวาร์ป อ๋อ นี่ไงน้องๆ ดูสิ สวยไหม โห สวยมากเลยค่ะพี่ สวยมากเลยครับ อือหือ แล้วน้องๆก็ยืนอยู่นี้ก่อนนะ ต่อไป เราก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะทุกคน น่าจะเป็นสีแดงมั้ง แล้วก็เข้าไปนั่งทำเหมือนเดิม โอ้โห ทุกคน คือชุดนี้ไม่รู้ใส่ไงอ่ะ ใครใส่เป็นบอกมาด้วยนะ พอดีว่าทำไม่เป็นนะทุกคน ID ต่อไป นี่แหละน่าจะทางนี้แหละ GPS ต่อไปนี่เราเที่ยวตะลอนตะลอนจนเย็นเลยเหรอเนี่ย นี่นะคะทุกคนก็จะมาสุดอยู่ที่ตรงนี้เหมือนเดิมก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละ ชุดนี้ก็ใส่ยากจริงๆนะคะทุกคนก็ ชุดนี้เราลองหลายวิธีมากเลยนะคะจนกว่าจะได้เปิดเนี่ยก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคะ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ